อ๋อจะไปห้างก่อนใช่ไหมลืมไป
เอาให้แดดร่มหน่อย
ลืม เออ
คุณเสร็จก็เป็นสปอร์ต ในห้างอาหารเยอะแยะมาก
อ่าโอเคโอเค
UFC
เกงตัวนี้สวยนะพี่
เนาะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
หน้าใสหน้าใสเลย
อ่า
พี่มีสีน้ำเงิน
อ๋อ
ยังไม่ได้ใส่นะ ใส่เลยช่วงนี้เดินทาง
สีน้ำเงินเหรอคะ
สีน้ำเงินนะฮะ
อ๋อ
ที่สองห้างที่ขายไปก็ขายก็กระป๋องเลย
อ๋อ Uber ก็มีนี่ Uber มี Uber Ubo มี Bolt
ได้มีสองอย่าง
ไม่มี Grab นะไม่เห็น Grab นะ
ได้ไม่มี
Grab ค่ะ Grab ค่ะ
แล้วรู้สึกจะมีสิงคโปร์ไทยแลนด์แถวเอเชีย
ค่ะ เดินเดินเราเป็น priority อ๋อแต่อันนี้มา
ใช่
ลืมไป รถรางรถราง ข้ามจ้า นะคะ เราจะไปช้อปปิ้งกัน นี่ใช่ป่ะ ไปเราเดิน ถือแป๊บนึงนะ
ไม่ไปทางนี้เหรอ
เขาจะไปห้างไงคะที่จะไปช้อปปิ้งกันอ่ะ วันนี้มีแม่ลี
ทางนี้เรา ไปแล้วเมื่อวานนี้
เขาจะไปห้างเดิมที่เขาเดิน
ไอ้นี่มันไม่มีอะไรมั้ง
เหมือนห้างเดิมอะค่ะที่เขาจะซื้อของอะไร
อ๋อ
มีแม่ลีแม่รัต แม่ทิพย์ แม่ทวี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว แล้วก็เกษรินะคะเพราะว่า ทายาทไม่มา ทายาทพักผ่อนก่อนเพราะว่า
เราไปกินตอนเย็น
นางไปโดนลมไง ตอนเย็นนางอาจจะเดินนางอาจจะไลฟ์ของนางเองก็ได้
เราไปทานอาหาร
ตอนนี้นางไม่ออกนาง แพ้แสงแดด
ให้แม่ไปช็อปกันก่อนเขาไม่ชอบช็อป
<laughs> เขามาเดินตามสาวสาวสาว <laughs> ดูผมตลกดี ผมมันขึ้นใหม่เลยตลกดีนะดูในไลฟ์เลย หัวฟูเงี้ย <laughs>
ของพี่ผมขึ้นกว่า ที่ไม่มีผมอยู่ด้วย
พี่หน่วยสวัสดีค่ะ อุ้ยเคบับน่ากินนะพี่เนาะ
นี่
อยากกินเคบับอ่ะ
ผมค่ะ
เอาเคบับสักอันไหมพี่
ที่ไม่กิน
ทิปทิปทิปถือนี่หน่อย
มันไม่มีไก่
ถือไปไหน ถือไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวจะดูเคบับก่อนว่ามีไก่ป่ะ ถือไปเลย
โอ้อยู่นี่อยู่นี่ sorry บริษัทก็จะมีอยู่นี่เราต้องเอาด้วย
เอา
งั้นมันไกลกันแป๊บเดียว
อาเจ กินเคบอะ วันนี้ไม่สบาย เสียงหายไอ้แม่ถือ
โอ้ยอีแม่
แม่เว้าแม่พากไป
มันมืดนะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหม็นจะตายเก็บออกไป อย่าเดินห่างนะ โทรศัพท์แม่ทวีอยู่นี่
ให้ดูตึกค่ะ เมืองเขาสวยมากค่ะ อ้าวรัตนา ให้สามีเห็นหน้าหน่อยสิสามีโผล่มาเนี่ย
โผล่มาแล้วเหรอคะ
<laughs>
คุณสุพิชัยสวัสดีค่ะ
คุณสุวิชัยนี่คิดถึงเมียน่าดูเลย
อืม
โทรมาทุกวัน ว่าจะมองหาหนุ่มเช็คแถวนี้ให้หน่อย กินอะไรน้ำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ยังไม่นอนอีก
ตอนนี้กี่โมงอะ เมืองไทยกี่โมง
น้ำอะไรอ่ะ
น่าจะ2-3 ทุ่มแล้ว
น้ำ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ เจ๊ไม่ชอบกินน้ำอย่างเงี้ย
ไม่รู้รสชาติมันปะแรมปะแรม
โอ๊ย อยากลองไปอย่างนั้น นี่ยังไม่ซื้อสามแก้ว เคยไป ที่ไทยอ่ะกูสั่งสามอย่างก็เรียกวัวไทยกินว่าสามแก้ว
เมืองสวยค่ะ ประเทศนี้เมืองสวยมาก
ปกติ37ค่ะ ตัวเองผู้ใหญ่แหละผู้ใหญ่ชิมจ้า
ตึกทุกที่สวยค่ะ จ้ะต้อนรับเธอแล้วค่ะ
เขาเชิญแล้วเนี่ย
จ้า
เขาเชิญแล้ว
โอเคจ้า
อ๋อ สามทุ่มครึ่งค่ะ
เขาก็นั่งตากแดดกันเฉยเมย
เขานั่งตากแดดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนาะ ดูค่ะ อยากจะบอกว่าเขานั่งตากแดดแต่เราใส่เสื้อแขนยาวกันค่ะ
เออ
<laughs>
เออเขานั่งตากแดด
อืม
เป็นหวัดเป็นไข้กันแล้วค่ะ
งอมแงม
งอมแงมแล้วค่ะ
เอาไม่รัก กินนะ
กินไม่เป็นเหมือนกันน้ำอย่างเงี้ย
ไม่อร่อย
โอ้ยหมอแม่ซื้ออะไรกันนะหมอแม่อะ ลูกชายอยู่กับพี่บอล ที่ห้องพักค่ะ
นางไม่อยากเดิน
นางขี้เกียจเดินค่ะ ใช่ค่ะเชอรี่ถูกจริงๆ ครึ่งกิโลอะค่ะ40 บาทถ้าตกเป็นเงินไทย แล้วลูกใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าเมืองไทยอีกเท่าหนึ่งอะเนาะ เชอรี่อะเนาะ
อืม
คือเชอรี่ถ้าลูกไซส์ขนาดนี้ถ้าเมืองไทยนี่แบบ อีกราคาเลยนะเป็นราคา แต่ถูกแต่เชอรี่นะคะอย่างอื่นแพงค่ะ <laughs> เข้าห้องน้ำครั้งละ40 บาทค่ะ
เชอรี่ได้ครึ่งโล
ห้องน้ำไม่ฟรีค่ะ
แม่ทวี แวะทุกสถานีเลย
รอแม่ทวีแป๊บ น่าจะ <coughs> น่าจะเริ่มติดกันแล้วค่ะ งอมกันหมดค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องกินยาดัก <coughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่า
กินไหมกินเลยไหมเนี่ย เนี่ยก็กินอันนั้นไปนิดนึง
อืม
ไม่หิวนะอยากกิน
ชอบอพาร์ตเมนต์ที่นี่มากเลยค่ะ มีทั้งหมดกี่ห้องเนาะสี่ห้อง
สาม
ห้อง สี่
สี่ห้องนอนสี่ห้อง
สี่ห้อง นอนได้ห้องหนึ่งนอนได้สี่เตียง
สี่ สี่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 สามสอง สี่สองสามสี่คนแต่น้องบอลห้องน้องบอลห้าคนนะอยู่ห้าหรือสี่
ห้องน้องบอลห้าคน
เออ
ห้องเราสี่เนาะ
เออ
ห้องเจ๊ก็สี่
สี่
แล้วก็ห้องน้อง
สอง
สองเนาะ ติดกันหมดเลยค่ะแม่ เพราะว่าอยู่ด้วยกัน โรงแรมที่พักเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็พอเข้าไปก็จะเป็น คือทั้งฟลอร์ค่ะ เป็นห้องที่เรา อยู่ได้หมดเลยค่ะ เข้าไปก็จะเป็น โต๊ะทานข้าว แล้วก็ มีห้องนอน
หวย
สองห้องก่อน แล้วก็ เดินไปอีกก็เป็นห้องนอนอีกสองห้อง แล้วก็ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องน้ำสองห้อง แล้วก็มีครัว มีจาน มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีเครื่องล้างจาน มีหมดทุกอย่างค่ะ
แม่สาวเจ๊สวย
อะไรคะ อะไรคะ เคบับ
กินเคบับ
อ่าฮะ ดิฉัน กินแต่ว่ามันมีรวมผักอ่ะ เพราะว่าถ้าดิฉันกินดิฉันจะไม่ใส่ เราก็ต้องเขี่ยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็อยากชิมทุกอย่าง มึงถือต่อเลยจ้ะ
ได้ เอาอีหา
มากูถืออันนี้เองอ่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
นะเอามาอยู่ใกล้ๆอีก เดี๋ยวนะคะถือไปหน่อยค่ะ ค่ะเพราะไกลกันไม่ได้ค่ะไม่มีเน็ตเราต้องใช้ของพี่ทวี <laughs> ไปค่ะไปต่อ
อร่อย ไม่
ใช่มันไม่หวาน
รสชาติมันแบบ แปลกไม่มีใครกินน้ำเจ๊เลยอะซัดให้หมดเลย
ไม่อร่อยเหรอเออเดี๋ยวดูกิน หมดมันไม่อร่อยเนาะ
รสชาติเป็นหวานหวาน
คือ สิ่งที่แตกต่างอย่างนิดนึงก็คือว่าสตาร์บัคเนาะเดี๋ยวนะ อาจจะ compare สตาร์บัคประเทศไทยกับสตาร์บัคของเขานะ
อืม
ของเราอร่อยกว่า <laughs> คือสตาร์บัคมันรสชาติ ของไทยมันจะอิงรสชาติเราเนาะ มาอย่างชาเขียวใช่ไหมคะของสตาร์บัคบ้านเรามันจะหวานกว่านะแต่ของเขาเป็น
อืม แต่นี่ไม่หวาน
จะเน้นมัทฉะแต่มันไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้รสชาติของความหวานนะพี่เนาะ
มัทฉะไม่หวาน เพราะมันไม่หวาน
ดูแลทำไมอ่ะกินมาให้กิน <laughs> ลูกชายนอนค่ะลูกชายเขาไม่สบายค่ะ เขา
ก็นอนดึกเขาชอบนอนดึก
เมื่อวานนี้เขาไปนั่งรถเปิดประทุนขึ้นเขา เขาก็เลยจะไม่ค่อยสบายนิดนึง แล้วก็เล่นเล่นดู YouTube ดึกไปหน่อย พอดีเน็ตที่โรงแรมดีค่ะก็เลยเล่น ตื่น
ตื่นแล้วก็นอนทั้งวัน
ตื่นอะไรวะ เพิ่งตื่นเมื่อกี้เนาะเพิ่งออกมาเนาะ
ตื่น นะฮะตื่นได้ประมาณ
ตื่นนานแล้วแต่ไม่ออกมา
ใช่
อือฮึ
ดูเล่น ไปเรื่อย
อือ ไม่
จะถือให้
ที่พูดถึงลูกชายเนาะ
โอ้
ลูกชายตื่นตอนไหนอะไรยังไง
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเรานั่งกินอาหารเช้าแล้วก็ลูกชายยังนอนอยู่
อือฮึ
พอเรากินเสร็จเราจะไปอาบน้ำเขาก็ตื่นแล้ว
อืม ไม่เพราะว่า เอาตั้งแต่เริ่มมาแล้วเนาะ เริ่มมาถึงก็ จากเมืองไทยใช่ไหมคะพอมาถึงเยอรมันมันร้อนใช่ไหม ร้อนแล้วก็มันมีฝนด้วยอะไปสวิตก็มีฝนม
แต่คืนีนี้ร้อน
ร้อน อากาศเปลี่ยนตลอดค่ะก็เลย น้องก็เลยไม่ค่อยสบาย มีน้ำมูกไหลตลอดอยู่เยอรมันก็ต้องใช้น้ำเกลือล้างจมูกเนาะ
เมื่อวานทั้งวันไง ทั้งวันไม่เป็นไร
อืม เมื่อวานนางก็ดีอยู่แต่ว่า ตอนเย็นมานางไม่สบายกินยา ให้กินยาเหมือนบรูเฟนนะคะ400 มิลลิกรัม นางก็ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงนั่นแหละนางก็เลย ไม่ค่อยสบาย
อืม
เข้าใจอยู่ว่าอากาศเปลี่ยนตลอด อือฮึ คุณแม่หน้าใสสวยค่ะแม่ป้อมบอก
อืม
แม่ทวีสวย สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปเดี๋ยวทิ้งแล้วก็ไปละไปต่อนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะดูได้ให้หมด แต่จะเล่าให้ฟังว่า อาหารการกินเป็นยังไง
อืม
คือเราไม่อร่อยเนาะตาบักเนาะ
อืม คิดถึงแต่อาหารไทย
<laughs> คิดถึงอาหารไทย อันนี้ไม่สบายอันนี้ก็ไม่สบายคนต่อไป
น้องนันก็อยากกินอาหาร เกาหลี
เออใช่
ที่มิชลินที่มิชลิน
อ่ะ ที่ไหนคะ
ที่ไปเมื่อปีที่แล้วอร่อย
อ๋อฝรั่งเศสเหรอคะ นางติดใจ อีฉันเข้าไปไลฟ์ไม่ได้นะ มันน่าเกลียดไปป่ะ เข้าไปดูดิเข้าไปดูดิ เดินเข้าไปได้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ เขาจะให้เราไลฟ์ป่ะ ไม่งั้นเราก็ไม่ต้องไลฟ์เนาะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่สะพานนะคะเดี๋ยวเจอกันที่สะพานอีกทีหนึ่งโอเคนะคะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่โอเคบ๊ายบายค่ะ